สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เราจะพามา ชวนชิมนะคะข้าวต้มไก่นะคะ ทรงเครื่องนะคะเราใช้น้ำมันงาน้ำมันกระเทียมเจียวนี่นะคะ เราใช้น้ำมัน มะกอกนะคะเพื่อเอาไปรักษานะคะช่วย ไตของเราให้ดีขึ้นนะคะเป็นน้ำมันที่บริสุทธิ์นะคะ เพื่อสุขภาพนะคะวันนี้เราก็อาหารเช้าของเราก็เพื่อสุขภาพคือ ข้าวต้มไก่ทรงเครื่องนะคะนี่คือ นะคะ กระเทียมเจียวด้วยน้ำมัน มะกอกนะคะมะกอกนี่ค่ะแล้วก็ เราจะใช้น้ำส้มนะคะนี่ค่ะ มะนาวนะคะประโยชน์มากกินน้ำมะนาวตอนเช้านะคะวันละ1แก้วทำให้ร่างกายดีนะคะ ก็ไข่ต้มนะคะ เราต้องกินทุกวันนะคะ นี่นะคะไข่ต้มนะคะเราไม่กิน ไข่แดงนะคะเราต้องออกเพื่อไปบำรุงไตนะคะให้ไตแข็งแรงนะคะ อันนี้ก็ผลไม้ให้ครบสูตรเลยค่ะ มีมะม่วงฝรั่งนะคะ อันนี้ก็พามากินกันได้เลยจ้ะวันนี้ก็พาเพื่อสุขภาพทุกคนกินได้นะคะไม่มีอะไรที่เจือปนเลยนะคะเราจะใส่ซอสถั่วเหลืองอย่างเดียวนะคะหยอดลงไปนะคะผงปรุงรสอย่างอื่นไม่มีนะคะอันนี้นะคะก็เป็นจะมีเนื้อไก่ ขาไก่นะคะ แล้วก็จะคลุกเคล้าก็ให้เข้ากันเลยนะคะ นี่นะคะมาดูดิคะ อันนี้ก็มีขามีเนื้อนะคะ มีเนื้อด้วยนะคะนี่เนื้อนะคะปะปนกันเราจะเน้นผักเยอะๆนะคะอันนี้เราก็จะใส่พริกนะคะ มันอดไม่ได้นะคะมันจะได้ไม่เอียนนะคะ จะไม่มีน้ำปลานะคะอันนี้เราก็คลุกเคล้ากันเลย บีบน้ำมะนาวไปหน่อยนึงนะคะ น้ำมะนาวนี่นะคะเชื่อไหมคะน้ำมะนาวนะคะ ใบหนึ่งก็แพงนะคะใบละ5 บาทนะคะ ซื้อมา40 บาท10 ใบก็40 บาทนะคะตกใบหนึ่ง5 บาท ในกรุงเทพนะคะแพงใครปลูกมะนาวนี่มะนาวมีน้ำนะคะทุกเช้าเราต้องกินน้ำมะนาวด้วยนะคะ นี่ต้องกินไข่ด้วยค่ะ เดี๋ยวใช้มือก่อนนะคะเปื้อน พูดไปด้วยนะคะจะเสียงอู้อี้หน่อยก็ขออภัยด้วยนะคะ เสียงอู้อี้หน่อยนะคะนี่เราก็จะกินนะคะ เพราะเราจะใส่ผักเยอะด้วยนะคะข้าวไม่ต้องเยอะหรอกค่ะให้พอว่าช่วงเช้าให้กับกระเพาะเราคน ก็ให้แบบอย่าแน่นมากนะคะ คนที่สูงอายุก็ขอให้กินพอดีพอดีอย่ากินมากเกินไปอย่าตามใจปากนะคะจะทำให้ร่างกายของเรานี่ มีอะไรในร่างกายได้เยอะจะต้องมารักษาอีกนะคะ ก็เน้นผักหน่อยนะคะ ผักกับเนื้อไก่แคลเซียมไก่ อร่อยดีนะคะน้ำเยอะๆไว้ซด นะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะแบบนี้เลย แคลเซียมอย่างดีเลย ติ๊กติ๊กติ๊ก กินพร้อมไข่นะคะ บำรุงด้วยไข่ นี่ค่ะ ไข่ขาวบำรุงไตนะคะ รู้สึกดีขึ้นแต่ละวันนะคะ เราควบคุมอาหารนะคะ ซดน้ำไป อร่อยค่ะ อร่อยมากๆ กินได้ช่วงเช้าก็ดีนะคะอยากให้ทุกคนกินข้าวช่วงเช้านะคะ นี่คือมะม่วง กินไปด้วยนะคะ ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวน้าส้มจะทานต่อนะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่ รับชมคลิปนี้จงมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ เดินทางไปไหนก็ขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะบ๊ายบายไปแล้วนะคะไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ ค่ะสวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายนะคะคราวนี้นะคะบ๊ายบาย ค่ะ ไปแล้วนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะ